บทที่ 1 เปิดใช้งานระบบลงชื่อเข้าใช้แล้ว ในราชวงศ์เซียนสวรรค์อาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นครองบัลลังก์และกลายเป็นจักรพรรดิเป็นปีที่ 356 เมื่อการสอบของจักรพรรดิถูกจัดขึ้นทั่วทั้งราชวงศ์ ในห้องโถงอันงดงามมีมังกรขดตัวยืนอยู่ทุกทิศทุกทาง มังกรทองเหมือนจริงโดยหันหัวขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับว่าในวินาทีถัดไปพวกมันจะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและคำราม จักรพรรดิเชงหยวนมองดูผู้คนในห้องโถงมงกุฎที่เขาสวมทำจากไข่มุกราตรีแห่งทะเลตะวันออก ซึ่งเพิ่มความมีเกียรติให้กับเขา คนอื่นๆต่างก็กลัวอำนาจของจักรพรรดิและไม่กล้ามองตาเขายกเว้นลินแรนคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงสงบนิ่งอย่างสมบูรณ์ เขาไม่คาดคิดว่าหลังจากที่เขาเกิดใหม่ ไม่เพียงแต่เขาจะย้ายถิ่นฐานไปยังทวีปแฟนตาซีเท่านั้น แต่เขายังได้รับคะแนนสูงสุดในการสอบศิลปะการต่อสู้อีกด้วย ทำไมคุณถึงจ้องมองฉันแบบนั้น เสียงของจักรพรรดิเชงหยวนทำให้ลินแรนกลับมาจากความคิดของเขาในทางกลับกันคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงต้องสังเกตว่าการจ้องมองจักรพรรดิอย่างจงใจถือเป็นความผิดร้ายแรง ครู่หนึ่งห้องโถงก็เงียบลงอย่างมาก ลินแรนพูดอย่างถ่อมตนหรือเย่อหยิ่งว่า ฉันตื่นเต้นมากที่จะได้พบคุณในวันนี้ ดังนั้นฉันลืมเรื่องมารยาทไปชั่วขณะ โปรดยกโทษให้ฉันด้วยฝ่าบาท จักรพรรดิเชงหยวนปรับขนาดชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขา เขาหล่อเหลาและทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเป็นนักวิชาการ เมื่อเทียบกับผู้ชนะในการสอบศิลปะการต่อสู้ครั้งก่อนๆเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนใครจริงๆได้รับการตรวจสอบแล้ว ไม่มีการกระทำผิดกฎหมายการสอบพระราชวังพลเรือนและศิลปะการต่อสู้ในวันนี้ทำได้ดีอย่างน่าประหลาดใจลินแรนผู้ชนะการสอบศิลปะการต่อสู้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นพรสวรรค์ของราชวงศ์ในอนาคตเขาจะได้รับตำแหน่งสำคัญ ทันทีที่จักรพรรดิพูดจบหลายคนก็มองหลินรันด้วยความอิจฉา จากรูปลักษณ์ของมันจักรพรรดิเชงหยวนพอใจกับคำตอบของลินแรนอย่างเห็นได้ชัดท้ายที่สุดแล้วใครๆก็ชอบการโกงกินรวมถึงจักรพรรดิด้วย ลินแรนไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกว่าจักรพรรดิต่อหน้าเขาเป็นผู้หญิงเกินไป อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าพูดเรื่องนี้ออกมาดังๆหากเขาทำเช่นนั้นเขาจะต้องจบลงด้วยการถูกตัดศีรษะอย่างแน่นอน ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องจัดการหลังจากที่จักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ หลังจากกล่าวคำให้กำลังใจไม่กี่คำ จักรพรรดิเซิ่งหยวนก็ทรงขออภัยโทษและปล่อยให้ส่วนที่เหลือให้หลี่เทียนยี่พ่อบ้านของจักรพรรดิจัดการ ลี่เทียนีเป็นผู้อาวุโสของสามราชวงศ์และเป็นผู้ที่เคยรับใช้บิดาของจักรพรรดิเชงหยวนดังนั้นเขาจึงมีอำนาจมากมายอยู่ในมือ จักรพรรดิเชงหยวนไว้วางใจเขามากและมอบหมายงานในการกระจายงานของจักรพรรดิให้กับเขา สมบัติถูกส่งไปให้หลี่เทียนยี่จำนวนมากโดยผู้ที่ต้องการแสวงหาตำแหน่งที่ดีในวัง ลินแรนมองไปที่คนเหล่านี้ซึ่งมีรอยยิ้มที่เสแสร้งและเสแสร้งอยู่บนใบหน้าและรู้สึกพูดไม่ออก ดูเหมือนว่าวิถีทางของโลกจะมีความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อย่างไรก็ตามลินแรนดั้งเดิมมาจากครอบครัวที่ยากจน เขาพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อไปสู่ตำแหน่งปัจจุบัน ลินแรนพระองค์โปรดปรานคุณมากดังนั้นเขาจึงต้องการให้คุณปกป้องเมาซอส ทุกคนอยู่ในความโกลาหล ทำไมที่นี่ถึงเป็นเมาซอสเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์เฮเวนลี่เซนมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์มากมายซ่อนอยู่ภายใน มันยากมากสำหรับคนธรรมดาที่จะเข้าใกล้มัน ฟังดูเหมือนเป็นงานที่ดีแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย พูดตรงๆลินแรนจะกลายเป็นผู้พิทักษ์ภูเขาและอาชีพอย่างเป็นทางการของเขาจะหยุดชะงักตั้งแต่เริ่มต้น พูดตามเหตุผลเนื่องจากลินแรนได้คะแนนสูงสุดในการสอบศิลปะการต่อสู้ เขาควรได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองครักษ์ของจักรพรรดิ เดาได้ไม่ยากกว่าลี่เทียนีต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อหยุดลินแรนไม่ให้ปีนขึ้นไป ลี่เทียนีพูดด้วยรอยยิ้มเสแสร้งว่า นี่เป็นงานที่ดีคุณต้องทำให้ดีที่สุดอย่าทำให้พระองค์ผิดหวัง หลายคนมองไปที่ลินแรนด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้ชนะในการทดสอบศิลปะการต่อสู้ที่ตอนนี้ทุกคนอิจฉาได้ตกอยู่ในสภาพดังกล่าวในพริบตา ช่างเป็นโศกนาฏกรรมเมาซอตั้งอยู่ในที่ห่างไกลไม่มีดวงวิญญาณใดจะไปเยี่ยมเขาในชั่วชีวิตนี้ เขาจบลงด้วยดีแม้ว่าเขาจะเพิ่งชนะการสอบแต่สุดท้ายเขาก็ทำแย่กว่าเรา ลินแรนไม่ได้สนใจโพสต์ที่เขากำลังจะรับ เขายอมรับทุกอย่างที่ได้รับมาโดยไม่เสียใจและรีบไปที่เมาซอสเทือกเขาเขียวชอุ่มและปกคลุมด้วยชั้นเมฆ ยอดผาเป็นเหมือนใบมีดคมที่ซ่อนอยู่ในฝัก ทำให้ผู้คนรู้สึกกดดันเพียงแค่มองจากระยะไกล ลินแรนยืนอยู่ที่เชิงเขาและรู้สึกว่าท้องฟ้าเหนือเขาถูกแยกออกเป็นสองส่วนโดยยอดผาที่แหลมคม มีจุดสีดำจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วทิวเขา เมื่อเข้าไปใกล้ๆจะเห็นว่าพวกมันล้วนเป็นดาบ แม้แต่อากาศก็เต็มไปด้วยเจตนาของดาบ ขันทีที่มีการฝึกฝนต่ำไม่กล้าเดินเข้าไปกับลินแรน แค่เข้าไปเองมีคนจะไปพบคุณที่นั่นและบอกคุณว่าต้องทำอย่างไร หลังจากพูดแล้วขันทีก็รีบหนีไป ลินแรนมองไปรอบๆไม่พบใครเลยเสียงกระทันหันทำให้เขาตกใจ คุณคือผู้พิทักษ์ภูเขาคนใหม่ใช่ไหม เมื่อเขาหันกลับมาเขาเห็นชายชราคิ้วขาวในชุดคลุมดาวอิทที่ขาดรุ่งริ่งลินแรนไม่ได้สังเกตเห็นชายชราที่กำลังเข้ามาใกล้เลย เขาตกใจเล็กน้อยและพบว่าชายชราดูเหมือนจะตาบอด เขาพูดอย่างใจเย็นว่า ใช่ ชายชราไม่ได้ถามว่าทำไมลินแรนถึงมาที่นี่เขาพูดอย่างเฉยเมยว่า ตามฉันมารวมถึงคุณด้วยมีผู้พิทักษ์3คนที่นี่ ชายชราตาบอดดูเหมือนจะไม่ได้พูดกับใครเป็นเวลานาน เสียงของเขาแหบเล็กน้อย งานของคุณคือปกป้องเมาซอสในกรณีที่มีใครล่วงเกินนอกจากนี้คุณต้องล้างดาบวิญญาณด้วย จำไว้ว่าคุณไม่สามารถเดินไปมานี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าคุณทำเช่นนั้นและตกอยู่ในอันตราย จะไม่มีใครช่วยคุณได้ เมื่อเห็นว่าชายชราจริงจังและดูไม่เหมือนเขาล้อเล่นลินแรนก็พยักหน้าอย่างจริงจังเขาคิดว่านี่จะเป็นงานที่ง่ายแต่เขาไม่คิดว่ามันจะอันตรายถึงชีวิต ฉันจะบอกคุณเกี่ยวกับงานรายเดือนของคุณ คุณเพียงแค่ต้องทำมันให้เสร็จฉันชื่อลี่คุณสามารถเรียกฉันว่าดาวอิตลี่ ดาวอิตลี่นำลินแรนไปที่ดาบแห่งจิตวิญญาณและแสดงท่าทางให้เขาลอง ลินแรนเพิ่งหยิบดาบจิตวิญญาณขึ้นมาและกำลังจะเช็ดมัน ดิง ขอแสดงความยินดีกับ host สำหรับการเปิดใช้งานระบบลงชื่อเข้าใช้ ตรวจพบตำแหน่ง host อยู่ในเมาส์ซอส คุณต้องการลงชื่อเข้าใช้หรือไม่ บทที่ 2 ดาบหนักที่ดีนั้นคือ การแจ้งเตือนเป็นชุดทำให้ลินแรนตะลึงซึ่งยืนอยู่กับพื้น ในฐานะผู้เล่นเกมในชีวิตที่แล้วลินแรนไม่รู้ได้อย่างไรว่าการลงชื่อเข้าใช้คืออะไร เห็นได้ชัดว่าเป็นความจริงที่เมื่อพระเจ้าปิดประตูบานหนึ่ง พระองค์จะเปิดประตูอีกบานหนึ่ง เขาไม่ได้ถึงวาระ ฉันสามารถรับรางวัลตราบเท่าที่ฉันลงชื่อเข้าใช้ได้หรือไม่ ระบบจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อถึงเวลาลงชื่อเข้าใช้ คุณสามารถรับรางวัลได้จากการล้างดาบ ดาบที่แตกต่างกันมีรางวัลที่แตกต่างกัน หากคุณล้างดาบของคุณในเวลาหรือสถานที่พิเศษ คุณจะได้รับรางวัลพิเศษด้วย รากดอว่าเขาลงชื่อเข้าใช้ได้ในเวลาที่กำหนดเท่านั้น แน่นอนถ้าเขาสามารถลงชื่อเข้าใช้ตลอดเวลาโดยไม่จำกัด รางวัลในระบบก็อาจจะว่างเปล่า อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นลินแรนก็พอใจเมื่อนึกถึงวิธีที่เขาจะได้รับรางวัลเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้และเช็ดดาบ เขาก็รู้สึกว่าไม่ต่างอะไรจากอาหารกลางวันฟรี ฉันสามารถลงชื่อเข้าใช้ในตำแหน่งเดียวกันได้หรือไม่ ใช่คุณสามารถ หลังจากได้รับคำตอบจากระบบลินแรนรู้สึกโล่งใจถ้าเขาถูกขอให้ลงชื่อเข้าใช้ที่อื่น เขาไม่ต้องเดินทางไปทั่วโลกเหรอ มันไม่สมจริงสำหรับเขาในตอนนี้ เมื่อเห็นว่าเขาไม่เคลื่อนไหวและดูเหมือนจะงุนงงดาวอิตลี่กอดไม่ได้ที่จะถามว่ามีอะไรเหรอ จากนั้นลินแรนก็กลับมารู้สึกตัวและระงับความตื่นเต้นในใจของเขา ไม่มีอะไร ฉันอยากเดินไปไหนมาไหนคนเดียว ดาวอิตลี่ไม่ได้หยุดเขาเขาเพียงสั่งลินแรนไม่ให้ไปไกลเกินไป เมาซอสนั้นยิ่งใหญ่มากมีบ้านว่างหลายหลังคุณสามารถหามาปลูกได้ หลังจากเตือนอีกสองสามคำดาวอิตลี่ก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วในอากาศเช่นเดียวกับที่เขาปรากฏตัว ช่างเป็นชายชราที่น่ากลัวจริงๆ ลินแรนอดไม่ได้ที่จะพึมพำ ดาวอิตลี่กล่าวว่ามีคนสามคนประจำการอยู่ที่นั่น แต่จนถึงตอนนี้เขายังไม่เห็นบุคคลที่สามปรากฏตัว บางทีบุคคลที่สามอาจกำลังฝึกฝนอยู่ที่ไหนสักแห่ง หรือบางทีเขาอาจเป็นคนสันโดษและไม่ต้องการเห็นคนแปลกหน้า เนื่องจากระบบบอกว่ารางวัลสำหรับการเช็ดดาบที่แตกต่างกันนั้นแตกต่างกัน และฉันไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ทุกวัน ฉันจึงต้องระมัดระวังในการเลือกดาบที่ฉันเช็ด ขณะที่ลินแรนเดินไปรอบๆเมาซอส เขาก็ตื่นตากับดาบที่ยื่นออกไปไกลสุดสายตา เขาตระหนักว่ายิ่งเขาเข้าไปลึกเท่าใด เจตนาของดาบก็ยิ่งเฉียบคมมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากได้รับการเตือนจากดาวอิตลี่เขาก็ไม่กล้าไปไกลเกินไปในขณะนี้ เมาซอสมีประวัติไม่กี่ร้อยปีกล่าวกันว่าสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิผู้ก่อตั้ง จักรพรรดิเทียนเซิงดาบเล่มแรกที่ฝังอยู่ที่นี่คือดาบอันเป็นที่รักของจักรพรรดิเทียนเซิง ต่อมาเขาสะสมดาบศักดิ์สิทธิ์มากมายซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมดาบเมาส์จึงมีขนาดเท่าปัจจุบัน มันถูกเรียกว่าเมาส์ซอสแต่ที่แม่นยำกว่านั้นคือสุสานดาบ นอกจากสุสานจักรพรรดิแล้วยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในราชวงศ์อีกด้วย ได้รับการตรวจสอบแล้ว สถานที่นี้โล่งราบเรียบและเงียบสงบไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องและเสียงแมลง ราวกับว่าเสียงใดๆไม่ว่าจะดังแค่ไหนก็เป็นการดูหมิ่นสถานที่นี้ ลินแรนมีความเข้าใจผิดว่าเขาเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในโลก ราวกับถูกดึงด้วยแรงแม่เหล็กเขาเดินไปข้างหน้าอย่างมีกลไกพร้อมกับขมวดคิ้ว ดาบสีดำสนิททำจากหยกดำและเหล็กชั้นยอด ภายใต้แสงอาทิตย์มันเปล่งประกายแวววาวอย่างลึกลับ ดาบหนักเหล็กสีดำที่อยู่ตรงหน้าเขายาวกว่า2 ฟุต ใบมีดดูกว้างกว่าปกติแต่ก็ไม่คมและดูทื่อเล็กน้อย ดาบหนักที่ดีนั้นทื่อ ลินแรนพึมพำกับตัวเอง ไร้รูปร่าง เขาค่อยๆอ่านชื่อของดาบหนักเหล็กดำราวกับว่าทั้งสองคนได้บรรลุข้อตกลงบางอย่างแล้ว พลังงานทางจิตวิญญาณในบริเวณโดยรอบผันผวนอย่างมาก และพลังที่มองไม่เห็นได้เชื่อมต่อพวกเขาทั้งสอง เขาอาจจะเห็นภาพหลอนแต่เขารู้สึกถึงเสียงกระหึ่มในอากาศ ราวกับว่ามันเป็นการตอบสนองจากดาบ ลินแรนกางแขนออกโดยไม่รู้ตัวขณะที่พลังงานดาบอันเย็นเยือกพัดผ่านเขา แต่มันไม่ได้มีเจตนาฆ่าเขารู้สึกเหมือนเพิ่งได้รับการต้อนรับจากเพื่อนเก่า มันเป็นความรู้สึกพิเศษที่อธิบายไม่ได้ ขอแสดงความยินดีกับ host สำหรับการลงชื่อเข้าใช้และรับร่างดาบไร้รูปแบบสำเร็จ การแจ้งเตือนที่ดังขึ้นในหูของเขาทำให้ลินแรนกลับสู่ความเป็นจริง ร่างดาบไร้รูปร่าง นี่คืออะไร ลำแสงสีทองเข้าสู่ช่องว่างระหว่างคิ้วของลินแรน ลินแรนรู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่นราวกับว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเขา ทำให้เขารู้สึกแสบร้อน แรกๆก็ทนได้แต่ค่อยๆปวดรุนแรงขึ้นเหงื่อไหลออกมาที่หน้าผากของลินแรนและดูเหมือนว่าเขาจะเปียกโชกไปด้วยน้ำ แม้แต่ใบหน้าของเขาก็ซีดลงอย่างน่าสยดสยอง ราวกับว่าดาบจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเคลื่อนไปมาผ่านร่างกายของเขา กระตุ้นเส้นประสาทและเซลล์ทั้งหมด มันทรมานยิ่งกว่าถูกทรมานจนตาย แม้แต่ภาชนะของเขาก็เต็มไปด้วยคมดาบ ในขณะนี้เขาเป็นเหมือนเรือลำเล็กในมหาสมุทรที่อยู่ภายใต้ความเมตตาของคลื่นทะเลที่ซัดเข้ามา ลินแรนนั่งไขว่ห้างเพื่อมุ่งความสนใจของเขา เขากัดฟันในขณะที่สติค่อยๆเลือนรางต่อหน้าเขาเงาดาบจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นและล้อมรอบเขา ระเบิด เสียงระเบิดเสียดหูก้องไปทั่วทิวเขาก่อนที่มันจะหายไปอย่างรวดเร็ว มันมาและไปเร็วมากจนผู้คนคิดว่าเป็นภาพหลอน ในส่วนที่ลึกที่สุดของเมาส์ซอสดวงตาคู่หนึ่งเปิดขึ้นอย่างสงบ พวกเขาเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและแรงกดดันสูงสุด ราวกับว่าพวกเขาสามารถกำหนดชีวิตและความตายของบุคคลได้ในพริบตา อย่างไรก็ตามตาก็ปิดอย่างรวดเร็วอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าดวงตาคู่นี้มาจากไหน ดาวอิตลี่ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง แต่เขาไม่พบสิ่งผิดปกติและไม่ได้ใส่ใจ หลังจากช่วงเวลาที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดที่ลินแรนรู้สึกค่อยๆหายไปแทนที่ด้วยกระแสน้ำอุ่นที่ไหลผ่านร่างกายของเขาอย่างช้าๆทำให้เขาอบอุ่นจนสุดจะพรรณนา เมื่อลินแรนฟื้นคืนสติกลิ่นอันน่าสยดสยองก็ครอบงำเขา หลังจากเห็นสถานการณ์ตรงหน้าเขาก็หายใจเข้าลึกๆ สาปแช่ง นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย บทที่ 3 ลงชื่อเข้าใช้ครั้งที่ 2 เทคนิคดาบแก่นแท้ 3 ประการ ไม่น่าแปลกใจที่ลินแรนรู้สึกประหลาดใจมากใครก็ตามที่เห็นว่าตัวเองถูกปกคลุมด้วยสิ่งสกปรกจะพบว่าเป็นการยากที่จะสงบสติอารมณ์ ในขณะนี้เขาสกปรกและมีกลิ่นเหม็นมากราวกับว่าเขาไม่ได้อาบน้ำมาเป็นศตวรรษ ระดับที่ 1 ของร่างกายดาบไร้รูปร่าง การแปลงกาย ลินแรนหายใจเข้าลึกๆและรีบไปหาทะเลสาบเพื่อชำระล้าง ในขณะนี้เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ก่อนหน้านี้เขาตกอยู่ภายใต้แรงกดดันเมื่อเผชิญหน้ากับคมดาบอันแหลมคมของเมาส์ซอส แต่ตอนนี้เขาอาจจะสามารถเดินไปจนถึงระดับความลึกได้อย่างง่ายดาย สำหรับบุคคลภายนอกพลังงานของดาบเหล่านี้สามารถสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงได้ ถ้าพวกเขาอยู่ในสถานที่นั้นนานเกินไป ร่างกายของพวกเขาอาจจะสึกกร่อน อย่างไรก็ตามสำหรับลินแรนทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปัญหาแทนที่จะถูกทำร้ายกลับรู้สึกเหมือนได้แช่น้ำพุร้อน มันเปิดออกทุกรูขุมขนบนร่างกายของเขา ทำให้เขารู้สึกสบายตัวมากทีเดียว สถานที่แห่งนี้เหมาะแก่การเพาะปลูก หลังจากที่ร่างกายของลินแรนได้รับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากดาบไร้รูปร่าง ตอนนี้เขาสามารถใช้พลังงานดาบแห่งสวรรค์และโลกเพื่อช่วยเขาในการฝึกฝน ในอนาคตไม่ว่าเขาจะฝึกฝนเทคนิคดาบแบบใด เขาก็จะสามารถเชี่ยวชาญได้อย่างรวดเร็ว เทียบเท่ากับการใช้ทางลัดและไปถึงเส้นชัยในขณะที่คนอื่นยังอยู่ที่เส้นเริ่มต้น นี่คือข้อได้เปรียบของร่างดาบไร้รูปร่าง ลินแรนช่วยได้แต่สงสัย ในระดับแรกฉันมีพลังมากอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากฉันบ่มเพาะมันจนสมบูรณ์แบบ เขาพบสถานที่เงียบสงบและเริ่มฝึกฝน นอกเหนือจากการปกป้องภูเขาและเช็ดดาบแล้วเมาส์ซอสยังไม่มีอะไรให้ทำมากมายนอกจากนี้ดาบจิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องได้รับการทำความสะอาดทุกวัน ดังนั้นลินแรนจึงเป็นอิสระตลอดเวลา หลังจากตระเวนไปรอบๆภูเขาและเช็ดดาบจิตวิญญาณเป็นครั้งคราวตามคำแนะนำของดาวอิตลี่เขาก็สามารถเลิกงานและอุทิศเวลาที่เหลือของวันเพื่อฝึกฝน เมาส์ซอสเป็นสถานที่สำคัญสำหรับราชวงศ์ซึ่งห้ามไม่ให้คนธรรมดาเข้าไป นอกจากนี้ดาวอิตลี่ไม่ค่อยแสดงตัวเอง บางครั้งลินแรนมีภาพลวงตาว่าไม่มีใครอยู่บนเมาส์ซอสยกเว้นเขามันเป็นการปลดปล่อยมากเกินไปเขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการและเป็นนกที่เป็นอิสระ ถ้าลี่เทียนีอยู่ที่นี่ลินแรนจะต้องขอบคุณเขาอย่างแท้จริงที่ให้งานที่ดีแก่เขา ลินแรนมุ่งเน้นไปที่การเพาะปลูกแม้ว่าวันเวลาของเขาจะน่าเบื่อ แต่พวกเขาก็มีความสุขมาก โดยไม่มีใครรบกวนเขาเขาสามารถตั้งสมาธิได้ในเวลาน้อยกว่า1 เดือนเขาก็เชี่ยวชาญร่างกายของดาบอย่างสมบูรณ์ ในวันนี้ลินแรนนั่งขัดสมาธิและนั่งสมาธิตามปกติ ราวกับสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เขาค่อยๆลืมตาขึ้นได้รับการตรวจสอบแล้ว คราวนี้เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆข้างหลังเขา คุณทำงานเสร็จในเดือนนี้คุณปรับตัวเข้ากับงานที่เมาซอสได้อย่างรวดเร็ว ตามที่คาดไว้เมื่อเขาหันกลับมาเขาเห็นชายชราคิ้วขาวนักพรตเต๋าหลี่ยังคงสวมชุดนักพรตเต๋าตัวเดิมและเขาคาดเดาไม่ได้เช่นเคย อย่างไรก็ตามครั้งนี้ลินแรนสงบมากร่างกายของดาบทำให้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเขารุนแรงมากไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าไม่มีอะไรจะรอดพ้นสายตาและหูของเขาภายในระยะ100 กิโลเมตรได้ นี่เป็นครั้งที่2ที่ลินแรนได้พบกับดาวอิตลี่เป็นเวลาเพียง1 เดือนแต่รู้สึกเหมือนทั้งชีวิตที่ผ่านมา ลินแรนกล่าวอย่างถ่อมตัวว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำดาวอิตลี่ ดาวอิตลี่พยักหน้าและส่งเหรียญหยกให้ลินแรนด้วยโทเค็นนี้คุณสามารถไปที่เมาซอสเพื่อดูอย่างที่ฉันบอกอย่าเข้าไปลึกเกินไปเกรงว่าชีวิตของคุณจะตกอยู่ในอันตราย ลินแรนหยิบโทเค็นหยกเขาไม่รู้ว่าเหรียญหยกทำมาจากวัสดุอะไรแต่เขารู้สึกว่ามันเย็นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสมันเป็นสัญลักษณ์รูปดาบที่ดูสวยงามมาก ขอบคุณดาวอิตลี่การได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมาซอสหมายความว่าภาระงานของเขาเพิ่มขึ้นเพราะเขาต้องล้างดาบมากขึ้นอย่างไรก็ตามลินแรนรู้สึกตื่นเต้นกับมันจริงๆยิ่งเขาเข้าไปในเมาซอสลึกเท่าใดคุณภาพของดาบจิตวิญญาณก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้นซึ่งหมายความว่ารางวัลสำหรับการลงชื่อเข้าใช้ในอนาคตจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมเป็นโอกาสอีกครั้งสำหรับเขา ดาวอิตลี่ไม่ได้อยู่นานหลังจากให้คำแนะนำอีกเล็กน้อยเขาก็จากไปอีกครั้งลินแรนคุ้นเคยกับการมาและไปของเขาเหมือนผี หลังจากที่ดาวอิตลี่ไม่ปรากฏให้เห็นลินแรนแทบรอไม่ไหวที่จะเข้าไปในเมาซอสตามที่คาดไว้แรงกดดันที่นี่แข็งแกร่งขึ้นแต่ก็ไม่ได้คุกคามเขา หากดาวอิตลี่อยู่ที่นี่เขาจะต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนเพราะลินแรนไม่ได้ใช้พลังในโทเค็นหยก ดาบจิตวิญญาณทุกชนิดปรากฏให้เห็นล้อมรอบด้วยพวกเขารู้สึกเหมือนได้เข้าสู่โลกแห่งดาบ เขาเป็นผู้บุกรุกในโลกนี้ที่เป็นของดาบเท่านั้นแต่ร่างกายของดาบไร้รูปแบบสามารถช่วยให้ลินแรนเข้ากันได้เป็นอย่างดี ราวกับว่าเขาเป็นหนึ่งในนั้นตลอดมาดาบสีขาวส่องสว่างราวกับทางช้างเผือกบรรจุอยู่ภายในลินแรนถูกดึงดูดทันทีด้ามดาบสลักลวดลายพระอาทิตย์และพระจันทร์มันเป็นธรรมชาติและเต็มไปด้วยอักษรรูนดาวที่อธิบายไม่ได้ ดาบแก่นแท้3เล่มเมื่อมองไปที่ดาบที่ไม่ธรรมดาต่อหน้าเขาลินแรนกอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปสัมผัสมัน ขอแสดงความยินดีกับ host สำหรับการลงชื่อเข้าใช้และได้รับเทคนิค Three Essence Sword สำเร็จหลังจากผ่านไป1 เดือนการแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นอีกครั้ง หนังสือที่เปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นในมือของลินแรนและเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วสิ่งที่ตามมาด้วยความรู้สึกไร้น้ำหนักคือวิญญาณของลินแรนถูกดึงเข้าไปในความว่างเปล่า บทที่ 4 เสียงคำรามแปลกๆความลึกลับบนยอดเขาดาบในความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ลินแรนตัวเล็กเท่ามดสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาของเขาคือท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวราวกับว่าเขาสามารถสัมผัสดวงดาวและดวงจันทร์ตราบเท่าที่เขายื่นมือออกไป ลินแรนถูกดึงดูดโดยโลกอันงดงามนี้แต่ต่อหน้าวัตถุท้องฟ้าความแข็งแกร่งของเขาไม่มีค่าอะไรเลยในไม่ช้าม้วนกระดาษเหนือจริงก็วางตรงหน้าเขา หนังสือเทคนิคดาบแบ่งออกเป็น3บทแสงดาวแสงจันทร์และแสงแดด ราวกับถูกแรงดึงลินแรนเอื้อมมือไปแตะม้วนหนังสือทันใดนั้นแสงดาวสีฟ้าอ่อนก็ระเบิดต่อหน้าต่อตาเขาแล้วควบแน่นเป็นลูกบอลเข้าไปในร่างกายของเขาผลกระทบทำให้รู้สึกเหมือนดาวเคราะห์น้อยเพิ่งระเบิด ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของลินแรนเขาสามารถฝึกฝนบทแรกได้เท่านั้นแต่บทนี้มีพลังมากแล้ว โลกนี้ไม่เหมือนโลกแห่งจินตนาการที่เขารู้จักมันถูกแบ่งตามระบบความแข็งแกร่งพื้นฐานคือสามัญชนนักศิลปะการต่อสู้และปรมาจารย์การต่อสู้ ด้านบนคือปรมาจารย์การต่อสู้อาวุโส ปรมาจารย์ปรมาจารย์อาวุโสลูกครึ่งและนักบุญมี9ระดับในแต่ละอาณาจักรแต่ก็ยากที่จะเห็นใครก็ตามที่ไปถึงอาณาจักรที่เหนือกว่าปรมาจารย์ได้รับการตรวจสอบแล้ว ว่ากันว่าหลังจากไปถึงอาณาจักร Half Saint แล้วเราจะรู้สึกได้ทุกอย่างในโลกนี้ และหลังจากไปถึงอาณาจักรเซนต์แล้วเราสามารถทำลายความว่างเปล่าและขึ้นไปได้ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตำนาน จนถึงปัจจุบันคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้เป็นเพียงปรมาจารย์ โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเป็นบรรพบุรุษที่มีอายุยืนยาวหลายร้อยปี พวกเขาอยู่อย่างสันโดษในภูเขาและป่าและไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโลกมนุษย์ แค่ปรมาจารย์คนเดียวก็สามารถกวาดล้างเมืองทั้งเมืองได้ ในอดีตเมื่อทั้งสองประเทศต่อสู้กันผู้ฝึกฝนที่มีประสบการณ์ที่พวกเขาส่งออกไปก็ทำลายล้างเมืองหลายสิบแห่งลงกับพื้นด้วยการล้ม ต่อมาด้วยความช่วยเหลือจากปรมาจารย์อาวุโสเท่านั้น การต่อสู้จึงยุติลงถึงกระนั้นทั้งสองฝ่ายก็ยังสูญเสียอย่างหนัก ลินแรนรู้สึกได้ถึงวิชา Three Essence Sword ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา เขาหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาสีเข้มของเขาดูเหมือนจะครอบคลุมทางช้างเผือกทั้งหมด เขาหยิบกิ่งไม้ขึ้นมาจากพื้นอย่างไม่ตั้งใจและกวาดมันไปในอากาศ เจตนาของดาบที่แหลมคมถูกปล่อยออกมาดูเหมือนจะสามารถตัดอากาศได้ครึ่งหนึ่ง ด้วยเสียงที่ดังกึกก้องหินก้อนใหญ่ที่มีความสูงเกินครึ่งของคนถูกตัดออกจากยอดผาและกลิ้งลงสู่เหวเบื้องล่าง แม้แต่หลินรันเองก็ตกใจ ตอนนี้ฉันมีพลังมากจริงๆ พลังของวิชา Three Essence Sword เกินความคาดหมายของเขาจริงๆ การบ่มเพาะระดับแสงดาวสู่ความสมบูรณ์แบบเทียบได้กับการฝึกฝนของปรมาจารย์ แสงจันทร์สู่ปรมาจารย์อาวุโสแสงแดดสู่นักบุญ ลินแรนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ดังนั้นการได้อันดับต้นๆในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ทำให้ฉันเป็นชนชั้นสูงในหมู่คนทั่วไป ตอนนี้เขาเพิ่งเข้าสู่อาณาจักรของ Martial Master และมีพลังมากแล้วเขาไม่กล้าจินตนาการว่าปรมาจารย์การต่อสู้อาวุโสและปรมาจารย์เหล่านั้นจะมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวขนาดไหน ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ฉันจะงมงายเกินไป แม้ว่าโลกนี้จะไม่ใช่โลกแฟนตาซีแบบดั้งเดิม แต่ก็ยังกว้างใหญ่และลึกล้ำเป็นการดีที่สุดที่จะไม่ประมาทใคร แม้ว่าระดับการฝึกฝนสูงสุดที่เคยไปถึงคือระดับปรมาจารย์อาวุโส ใครจะรู้ว่าจะมี Half Saint ซ่อนตัวอยู่ในโลกนี้หรือไม่ ลินแรนรู้สึกพอใจเล็กน้อยเมื่อเขาได้รับ Bodiless Sword Body แต่ตอนนี้ทัศนคติของเขาเปลี่ยนไป เขารู้ว่ามีคนที่ดีกว่าอยู่เสมอ ถ้าเขาพึงพอใจเพราะเหตุนี้ เขาอาจจะตายโดยไม่รู้ว่าทำไม อย่างไรก็ตามลินแรนไม่กลัวแต่อย่างใดท้ายที่สุดเขาได้รับความช่วยเหลือจากระบบลงชื่อเข้าใช้ เขามั่นใจว่าเขาสามารถเป็นปรมาจารย์อาวุโสหรือแม้กระทั่ง Half Saint ก่อนหน้านี้เขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ในช่วงเวลาสั้นๆการบ่มเพาะของเขาก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด ด้วยความคิดนี้จิตใจของเขาก็เปลี่ยนไปและเขารู้สึกว่าเขาได้เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว เวลาที่ใช้ในภูเขาบินลินแรนใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกฝนทุกวัน ในชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไป3 เดือน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวมอบพลังของคุณให้กับฉัน ขณะที่ลินแรนตะโกนออกมาก้อนหินนับไม่ถ้วนก็ระเบิดทันที เขากวาดดาบของเขาไปในอากาศปลดปล่อยใบมีดนับหมื่น ดาบจิตวิญญาณที่อยู่ใกล้ๆส่งเสียงพึมพำตอบกลับ ในขณะนี้ลินแรนเป็นเหมือนดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้รับฝัก เขาไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีมิฉะนั้นดาบจิตวิญญาณที่เชิงเขาดาบก็จะเริ่มส่งเสียงพึมพำเช่นกันและแจ้งเตือนความสนใจของดาวอิตลี่ ก้อนหินและหน้าผาเต็มไปด้วยรอยดาบ นี่คือหลักฐานขององค์การฝึกฝนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขาทุกวัน หากปรมาจารย์ดาบอยู่ที่นี่เขาจะต้องตกใจอย่างแน่นอนนี่เป็นเพราะเครื่องหมายดาบเหล่านี้มีความเสถียรและทรงพลัง หลังจากการฝึกฝนมานานหลายทศวรรษเท่านั้นจึงจะบรรลุถึงระดับความเชี่ยวชาญนี้ ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนลินแรนได้ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ในชีวิตของพวกเขา ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะ แน่นอนว่าต้องขอบคุณ Bodiless Sword Body ไม่ว่าลินแรนจะเรียนรู้เทคนิคดาบแบบใดเขาก็สามารถเชี่ยวชาญได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การฝึกฝนอย่างหนัก1วันของเขายังเทียบเท่ากับการฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลา100วันสำหรับคนอื่นๆ คำราม เสียงคำรามมาจากยอดเขามันมาและไปเร็วมากจนลินแรนแทบไม่สังเกตเห็น จู่ๆลินแรนก็หยุดเดินและพูดอย่างครุ่นคิด มันเป็นเสียงนี้อีกแล้ว ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเป็นความโกลาหลที่เกิดจากลมพัดผ่านภูเขา หลังจากได้ยินไม่กี่ครั้งเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดจากลม มันฟังดูเหมือนเสียงคำรามของมังกร แต่มันก็อ่อนแอ ยิ่งกว่านั้นเสียงนี้จะได้ยินเป็นครั้งคราวเมื่อเขาฝึกวิชาดาบเท่านั้น ซึ่งทำให้เขางุนงงมากยิ่งขึ้น ลินแรนจ้องมองไปที่ยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ทำให้ยากที่จะมองเห็นสิ่งที่อยู่บนนั้น นอกจากนี้ยังมีบางสิ่งที่ลึกลับเกี่ยวกับยอดเขาเนื่องจากแรงดันบนนั้นแข็งแกร่งที่สุด มีอะไรกันแน่